มีใครที่รู้สึกกระวนกระวายใจกับปัญหา Facebook ล่มไปหลายชั่วโมงรอบล่าสุดบ้างครับ ผมเชื่อว่ามีหลายคนเลยที่รู้สึกเหมือนขาดอะไรบางอย่างหลังไม่สามารถเข้าโซเชียลมีเดียอย่าง Facebook ได้เป็นเวลาหลายชั่วโมงนะครับ โดยข้อมูลจากเว็บไซต์ Down Detector ซึ่งให้บริการตรวจสอบการใช้งานของโซเชียลมีเดียต่างๆ พบว่า Facebook เริ่มประสบปัญหาล่มมาตั้งแต่เมื่อเวลา สี่ทุ่มของวันที่ สี่ ตุลาคมตามเวลาประเทศไทยครับ กราฟที่เห็นอยู่นี้จะเห็นได้เลยว่าตอนนั้นเนี่ยกราฟพุ่งสูงเลย แล้วปัญหาของ Facebook ล่มก็ยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งคืนนะครับ ข้ามเข้าสู่วันใหม่แล้วก็ยังมีรายงานปัญหาเข้า Facebook ไม่ได้อย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ ที่เริ่มไม่พบปัญหาการใช้งาน สอดคล้องกับเพื่อนๆของเราหลายคนนะครับ ที่เริ่มโพสต์ข้อความบนหน้าฟีดแล้วว่า Facebook กลับมาใช้งานได้แล้ว ปัญหา Facebook ล่มในครั้งนี้ยังน่าสนใจมากกว่านั้นอีกครับ เพราะไม่ใช่แค่การล่มแค่บางพื้นที่นะครับ แต่มีรายงานเหตุ Facebook ล่มใช้งานไม่ได้เกือบทั่วโลกเลย แถมปัญหายังลุกลามไปถึงบริการอื่นๆของ Facebook ด้วย ไม่ว่าจะเป็น Instagram หรือ WhatsApp ก็ใช้งานไม่ได้เช่นกันครับ หลังแก้ปัญหาจน Facebook กลับมาใช้ได้แล้ว มาร์ค ซัคเคอร์เบิร์ก ผู้ก่อตั้งและ ซี อี โอ ของ Facebook ได้โพสต์ข้อความขอโทษผู้ใช้นะครับ โดยระบุว่า Facebook นั้นรู้ดีว่าพวกคุณพึ่งพาบริการของเราในการเชื่อมต่อกับคนที่คุณห่วงใยมากแค่ไหน แต่สิ่งที่ฮือฮาคือมีรายงานนะครับว่าเหตุ Facebook ล่มในครั้งนี้ มีการคาดการณ์ครับว่าทำให้มาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก และ Facebook สูญเสียรายได้ไปเฉลี่ย สองแสน ล้านบาททีเดียว ผมเชื่อว่าชั่วโมงนี้ไม่มีใครสนใจแล้วแหละครับว่ามาร์ค ซักเคอร์เบิร์กจะจนลงขนาดไหน เพราะสุดท้ายแล้ว Facebook ก็สามารถแก้ปัญหาทางเทคนิคจนสามารถกลับมาใช้ได้อีกครั้งแล้วนะครับ นั่นก็หมายความว่ามาร์ค ซักเคอร์เบิร์กก็ยังคงทำรายได้จาก Facebook ได้อยู่ดี แต่สิ่งที่น่าสนใจมากไปกว่านั้น คือระยะหลังเนี่ย Facebook ถูกวิจารณ์มากเลยนะครับว่าไม่เป็นมิตรกับผู้ใช้ โดยเฉพาะข้อกล่าวหาที่ค่อนข้างรุนแรงเลยนะครับว่า Facebook มีส่วนเติมเชื้อไฟสร้างความขัดแย้งในสังคมมากขึ้น หรือ Facebook นั้นเป็นพิษกับเด็ก เรื่องนี้เป็นข้อกล่าวหาที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับ แล้ววันนี้ผมจอมพล ดาวสุโขและ World Wide Brief จะไล่เรียงให้ฟังว่าที่มาที่ไปของข้อกล่าวหาเหล่านี้มาจากไหน ฟังแล้วชั่งน้ำหนักกันเองเลยครับว่าข้อกล่าวหาที่ Facebook กำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้รุนแรงเกินไปหรือไม่ ต้องบอกเลยนะครับว่าช่วงนี้อาจเป็นมรสุมของ Facebook จริงๆ เพราะก่อนเกิดเหตุ Facebook ล่มทั่วโลก Facebook ก็เพิ่งเผชิญกับข้อกล่าวหาจากฟังเซส อเลน อดีตลูกจ้างรายหนึ่งที่ลาออกมาพร้อมกับเอกสารภายในมหาศาลครับ เพื่อเป็นหลักฐานชี้ว่า Facebook นั้นสนใจแต่เรื่องของรายได้ โดยละเลยต่อการลดการสร้างความเกลียดชังในสังคม อดีตลูกจ้างของ Facebook รายนี้กล่าวหา Facebook ถึงขั้นที่ว่า Facebook นั้นเป็นตัวการทำให้เกิดเหตุจลาจลที่อาคารรัฐสภาสหรัฐเมื่อต้นปีทีเดียว เธอเปิดเผยนะครับว่า Facebook นั้นจงใจให้เนื้อหาที่มีอัตราการมีส่วนร่วมสูงแสดงผลได้มากกว่า ซึ่งจะนำไปสู่การที่ผู้คนกดดูโฆษณามากกว่า ซึ่งก็กลายเป็นว่าเนื้อหาที่มีส่วนร่วมสูงเหล่านี้ ส่วนหนึ่งเป็นเนื้อหาที่สร้างความเกลียดชัง หรือเป็นเนื้อหาที่เผยแพร่ข้อมูลเท็จครับ โดยแทนที่ Facebook จะปรับอัลกอริทึมให้แสดงผลเนื้อหาเหล่านี้ให้น้อยลง เพื่อให้สังคมปลอดภัยขึ้น แต่ Facebook กลับนิ่งเฉย นี่เองเป็นสิ่งที่อดีตลูกจ้าง Facebook กล่าวหานะครับว่าการนิ่งเฉยของ Facebook เป็นไปเพื่อให้บริษัทมีรายได้จากโฆษณาที่มากขึ้น โดยไม่สนใจว่าสังคมจะเป็นอย่างไรจากการมีส่วนช่วยเผยแพร่ข่าวปลอม หรือข้อมูลสร้างความเกลียดชังเหล่านี้ เรื่องนี้เธอได้นำไปฟ้องร้องต่อคณะกรรมการกำกับดูแลตลาดหลักทรัพย์แล้วนะครับ และจะขึ้นให้การต่อคณะกรรมาธิการย่อยของวุฒิสภาสหรัฐด้วย อดีตลูกจ้างที่ออกมาแฉ Facebook ในครั้งนี้ยืนยันนะครับว่าเธอไม่ต้องการทำลายชื่อเสียงของ Facebook แต่อยากทำให้ Facebook ดีขึ้น พร้อมเปรียบเทียบว่ามันก็เหมือนการที่เราเห็นข้อเสียของบริษัทบุหรี่ รัฐก็ต้องเข้ามากำกับดูแล หรือการที่เราค้นพบว่ารถยนต์ต้องมีเข็มขัดนิรภัย รัฐก็ต้องเข้าไปออกข้อบังคับ ในกรณีนี้ของ Facebook ก็เช่นกัน ที่รัฐบาลต้องออกมาทำอะไรสักอย่าง อย่างไรก็ตาม Facebook ยืนยันนะครับว่าให้ความสำคัญต่อการแสดงความคิดเห็นอย่างเสรีของผู้ใช้ครับ พร้อมๆกับที่ Facebook นั้นก็พยายามพัฒนาแพลตฟอร์มให้เป็นพื้นที่ที่ปลอดภัย ขณะเดียวกันก็ออกมาปฏิเสธนะครับว่า Facebook ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของปัญหาที่ทำให้เกิดความขัดแย้งทางการเมืองในสหรัฐ จนลุกลามเป็นเหตุจลาจลเมื่อต้นปี แต่ปัญหาของ Facebook นั้นก็ยังไม่จบนะครับ เพราะเมื่อไม่นานมานี้ก็มีเสียงวิจารณ์ถึง Instagram ซึ่งเป็นหนึ่งในบริการของ Facebook เช่นกันนะครับว่า Instagram นั้นเป็นพิษกับเด็ก และก็สนับสนุนให้เด็กเข้าสู่โลกออนไลน์เร็วเกินไปครับ ข้อกล่าวหานี้เกิดขึ้นกับบริการ Instagram Kids นะครับ ซึ่งเพิ่งประกาศยุติการพัฒนาไปเมื่อปลายเดือนที่แล้ว หลังที่ผ่านมาเกิดเสียงวิจารณ์ว่าบริการนี้ทำให้เด็กๆเข้าสู่โลกออนไลน์เร็วเกินไป แถมยังมีข้อมูลการวิจัยที่ชี้ว่าเด็กๆโดยเฉพาะเด็กผู้หญิงกำลังเผชิญกับความรู้สึกไม่ดีจากการใช้ Instagram ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรูปร่าง เรื่องอาหารการกิน ความเหงาความเศร้าและความกังวล นอกจากนี้ยังมีปัญหาเด็กๆติด Instagram ด้วย เรื่องนี้ทาง Facebook เจ้าของ Instagram เองก็ออกมาชี้แจงนะครับว่านี่เป็นสิ่งที่ทาง Instagram พยายามที่จะแก้ปัญหาอยู่แล้ว สอดคล้องกับการให้เหตุผลที่ยุติการพัฒนา Instagram Kids ชั่วคราว ก็เป็นเพราะว่าทาง Instagram เนี่ยต้องการใช้เวลารับฟังทุกฝ่ายให้ชัดเจน แต่ก็ยืนยันนะครับว่าบริษัทจะพัฒนาแพลตฟอร์มเพื่อให้ปลอดภัยกับเด็กต่อไป เพราะเชื่อว่าสุดท้ายแล้วก็ไม่สามารถห้ามเด็กไม่ให้เข้าสู่โลกออนไลน์ได้อยู่ดี ก่อนหน้านี้ Facebook ก็เคยถูกตั้งคำถามมาแล้วหลายต่อหลายครั้งนะครับ จนทำให้ตัวของมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กเองเนี่ยต้องเดินทางไปขึ้นให้การต่อสภาคองเกรสมาแล้วหลายรอบเลย เรื่องที่ Facebook ถูกวิจารณ์มากก็มีตั้งแต่การที่ Facebook นั้นเป็นตัวกลางในการเผยแพร่ข้อมูลที่ไม่เป็นความจริง ไปจนถึงการดำเนินธุรกิจของ Facebook ครับ ที่ดูเหมือนว่าจะเป็นการผูกขาดทางการค้า ผ่านการไล่ซื้อกิจการที่อาจจะเป็นคู่แข่งกับ Facebook ในอนาคต ซึ่งเรื่องเหล่านี้เราพูดกันมาหลายปีแล้วนะครับ แต่สุดท้ายแล้วจนถึงวันนี้ก็ยังไม่สามารถแก้ปัญหาให้ลุล่วงได้สักทีครับ